สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพามาดูครับวิธีการ เพิ่มในส่วนของ ค่านะครับตี Demi Human นะครับซึ่งค่าที่เราทำ Damage Demi Human หมายถึงอะไรก็คือเอาใช้ในการเข้า พี วี พี นะครับตีกึ่งมนุษย์ตีคนนะครับผมหรือตี monster ที่เป็นกึ่งมนุษย์ครับให้แรงขึ้นนั่นเองนะครับก็จะแยกเป็นสองประเภทสองส่วนแล้วกันนะครับก็ส่วนแรกก็จะเป็น ได้ damage การโจมตีแรงขึ้นจากการใส่การ์ดเนาะไม่ว่าจะเป็นการ์ดธรรมดาหรือการ์ดบอสนะครับผมอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นจากอุปกรณ์สวมใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นของที่ craft มาหรือไม่ก็เป็นของที่เป็นสุ่มกาชาได้เนาะโอเควันนี้ก็จะมานะครับแนะนำให้ดูแล้วกันว่าไอเทมชิ้นไหนนะครับที่เราเอามาใช้งานได้บ้างนะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะโอเคนะครับผมก็ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเนื้อหากันนะครับก็รบกวนนะครับฝาก subscribe ช่องใหม่ด้วยกันนะครับชื่อว่า Plern Zone Gaming กับ Plern Zone United ครับเป็นเกม มือถือกับ ช่องเกมฟุตบอลนะครับผมซึ่งทำแยกออกมานะครับก็คือ จากที่ทุกคนติดตามมาก็คือช่องเราโดน แบนไปสิบสี่วันที่ผ่านมาเนาะก็คือลงคลิปไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าเราทำพลาดอีกนะครับมันก็จะนะครับปิดช่องเราถาวรนะซึ่งคลิปที่เราเคยโดนไปนะก็คือจะเป็นคลิปแบบว่าสอนลงเกมสอนลง mod สอนดาวน์โหลดอะไรพวกนี้เนาะซึ่ง ตัวอัลกอริทึมใหม่เนี่ยมันไม่อนุญาตให้ทำแล้วนะครับ ก็ไปเปิดช่องใหม่ไว้นะครับก็ฝากไป subscribe ด้วยกันนะครับเผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเราจะได้ตามหากันเจอนะ อ่ะโอเคนะครับ ก็สำหรับ ตี Demi Human ใช่ไหมครับ ก็ให้เข้ามาดูผมจะพูดในส่วนของการ์ดก่อนนะครับจะมีการแนะนำอยู่นะครับไม่เยอะมากนะครับ ก็กดเข้ามาที่ Adventure Book นะครับผม ไปที่นะครับในส่วนของการ์ดนะครับ นี่ เราจะดูได้ยังไงนะครับว่า การ์ดใบไหนนะครับใช้งานกับพวกกึ่งมนุษย์ได้ดีนะครับให้กดมาที่ Filter นะครับ กดมาที่ Length นะครับตรงนี้นะ มันจะมีคำว่า Demi Human เห็นไหมครับนี่ครับมันก็จะสรุปรวมมาให้นะครับก็จะมีการ์ดที่ตีกึ่งมนุษย์แรงอยู่ทั้งหมดสิบสองใบด้วยกันนะครับเราไปเริ่มกันที่การ์ดใบแรกก่อนตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดห้าใบนะครับ ก็ได้เกือบครึ่งแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ด ที่พอหาได้นะครับที่เหลือเป็นการ์ดบอส เอ็ม วี พี อย่างเงี้ยเถื่อนมากๆอ่ะเรามาเริ่มกันที่การ์ดไฮด้าก่อนละกันนะครับ การ์ดไฮด้าเนี่ยแน่นอนครับคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะครับ การ์ดไฮด้านะ การ์ดไฮด้าครับเป็นการ์ด ที่มาเพิ่มนะครับในส่วนของ damage กึ่งมนุษย์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยครับผม แล้วก็เมื่อเราฝากคู่มือเนี่ยจะได้ damage กึ่งมนุษย์เนี่ยแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลดล็อกได้อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าว่าเราได้เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับไฮด้านะครับผม อ่ะเรามาดูการ์ดนี้กันอีกนะครับ เป็นการ์ด Wanderer นะครับ Spirit Card นะครับ จะตี damage แรงขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะ สิบห้า สิบเก้า นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การ์ดใบที่สามนะครับ เป็นการ์ดน้องแมวนะ เอ็ดการ์นะ เป็นเสือแล้วกัน ไม่ได้เป็นแมวเนาะ เอ็ดการ์สปริง อันนี้ได้จากกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเอ็ดการ์เมื่อหลายเดือนก่อนนะ อันนี้ทำกิจกรรมแล้วได้มา อันนี้ครับจะตี demi human นะครับ แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เป็นเท่าไหร่ละ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ต่อมาการ์ดนี้เป็นการ์ดกิจกรรมเหมือนกันครับ เป็น Commando Secret Card ครับ จะตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เท่าไหร่ละ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แล้วก็จะเป็นการ์ดนะครับ Wake Purple Card นะครับ ก็ ตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบ็ดเสร็จก็เท่าไหร่ละ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ ได้ถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ผมได้จากกิจกรรม อันนี้สุ่มได้นะ ฟุกนะครับ อันนี้ได้จากกิจกรรมนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีอีกกี่ใบ หก เจ็ด ใบนะครับ อีกประมาณ เจ็ด ใบ เอามาเริ่มกันที่การ์ดนี่ก่อนละกัน โทราฟ็อกนะ อันนี้ก็นี่ครับ ตีกึ่งมนุษย์แรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ฝากคู่มือครับ ได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อีกใบหนึ่งนะฮะ เป็น Baphomet Card นะครับ ก็ทำ damage นะครับ นี่เลยตรงนี้นะครับ แรงขึ้นนะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการ์ดตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็น Foreign นะครับ Bishop Card นะครับ อันนี้ตีกึ่งมนุษย์แรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็การ์ดนี้ครับเป็น Death Time Order Card นะครับ ตีกึ่งมนุษย์แรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และการ์ดนี้ครับสามารถที่จะช่วยเรานะครับ ซับ damage ได้ด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อมาเป็น Body Knight นะครับ พวกนี้เป็นการ์ด เอ็ม วี พี หมดเลยนะฮะ ก็ตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่ ทุกๆการตีบวกหนึ่งครับ จะได้เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เถื่อนมากๆ สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าการเนี้ย ถ้าเกิดใครเอาไปตีบวกอาวุธได้นะครับ ก็จะได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ถัดไปเป็น Dragon Ball Card นะครับ ตีกึ่งมนุษย์ อ่ะ โดนกึ่งมนุษย์เบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ไม่ได้ช่วยตีแรงนะ แต่ช่วยทำให้เบาลงนะฮะ ถัดไปเป็น Death Stormy Knight Card นะครับ การ์ดนี้ก็จะทำ damage แรงขึ้นนะครับผม เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เพิ่ม ถ้าเกิดเรามีครอบครองทุกใบเนี่ย ก็จะตีกึ่งมนุษย์แรงประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผม อันนี้พูดในส่วนการ์ดแล้วใช่ไหมฮะ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพวกอาวุธกันบ้างแล้วกันนะฮะ ในส่วนของอาวุธนะครับ เข้ามานะครับ ที่หัวข้อนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปผมพาไปดูนะครับ มันจะแยกเป็นพวก อ่า headwear นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่ะเราสามารถค้นหาได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่พวก Accessory ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บหนึ่งนะ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ Headwear นะครับ นี่ตรงนี้ตรงที่คาดผมตรงนี้นะครับ อ่ะเหมือนเดิมนะครับ เราอยากจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าไอเทมชิ้นไหนสามารถที่จะ support เรื่องตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้นนะครับ ไปที่ฟิลเตอร์เหมือนเดิม ไปที่ Lens แล้วก็ไปที่ Demi Human นะครับ ซึ่งนะครับไอเทมนะครับที่เอาไว้ใช้ตีกึ่งมนุษย์แรงเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ มีตั้งแต่กากๆนะครับไปถึงระดับสูงนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยละกัน ก็จะเป็นพวกอ่าหน้ากากโกบินนะครับ อันนี้จะคือในเนี้ยมันจะรวมเกี่ยวกับเรื่องทำ damage กับตัว sub damage นะครับ ตัว sub damage คืออะไร ตัว sub damage คือทำให้เราโดนเบาลงนะฮะ อ่า เราจะพูดครับในส่วนของตีแรงดีกว่านะ อันนี้จะเป็นรับรับ damage นะครับ เรามาดูตี damage แล้วกันนะฮะ อ่ะ อันนี้แล้วกัน อันนี้ อันนี้เป็น Craft Anki นะครับ Snarly นะครับ Snail นะครับ ก็เป็นฟันนะครับ ตัวนี้ก็จะทำ damage แรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า Goblin Leader ส่วนใหญ่จะเป็นหน้ากาก Goblin Leader เนี่ยจะเป็นพวกรับ damage นะ หมวกสีเขียวนะครับ นี่ก็รับ damage นะครับ อ่ะ อันนี้บ้างดีกว่า อันนี้เป็นอ่าหน้ากากหน้ากากปอกคล้ายๆเหมือนปอกหนังป่ะ อันนี้จะได้ damage นะครับ ในส่วนของ Demi Human นะครับ แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รับ damage เบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นหมวก Purple Hat นะครับ อันนี้จะรับ damage นะ อันนี้ก็รับ damage ครับ อันนี้รับ damage อ่ะ อันนี้ครับ เป็นหน้ากากตรงนี้นะครับทำทำ damage กึ่งมนุษย์แรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้แรงมากๆนะ เออ อันนี้ก็เหมือนกันครับ Pinocchio Nose นะครับผม ก็ทำ damage แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็น Wanderer นะครับ Metal Hat นะครับ อันนี้จะทำอ่า damage กึ่งมนุษย์นะครับ แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ฝากคู่มือได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ เข็มฉีดยานะครับ ก็ทำ damage แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะงอยตรงนี้ครับ ปากจะงอยก็ทำ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ต่อมาเป็นหน้ากากนะครับ หน้ากาก Red Wing Magic Mirror นะครับ อันนี้จะทำ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Monster Horn นะ ต่อมานะครับ เป็นหมวกนี้ครับ อันนี้จะเป็น Reduct นะ ป้องกันนะครับ หมวกแพนด้าก็เหมือนกันครับ รับ damage นะ อันนี้ครับ นี่ก็รับ damage นะครับ อ่ะ อันนี้บ้าง อันนี้ก็รับ damage นะครับ อันนี้ก็รับ damage นะครับ อ่ะ อันนี้ครับ เป็นตัวตัวอักษรตัวหนังสือนะทำ damage อ่ะ เป็น reduction เหมือนกันนะครับ อ่า ดูให้ดีนะ ถ้าเราเน้นทำ damage ก็ใส่พวกของทำ damage นะ ถ้าเราเน้นป้องกันนะครับ สายแทงก็รับ damage นะครับ ถ้าเกิดเข้า พี วี พี นะ ไปตีกิลตีไรนะ อ่ะ อันนี้เลยครับ อันนี้มีทั้งสองอย่างครับ Queen นะครับ Flower Cloud นะ ก็ทำ damage กึ่งมนุษย์แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ รับอีก ห้า ด้วยนะ อันนี้รับนะครับ ตั้งรับ อ่ะ ต่อมาเป็น Panda Polling Bamboo นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถัดไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่หน้ากาก battle นะครับ หน้ากากเสือนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะขออภัย กระป๋องนะครับ ก็ ห้า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เค้กโลนะครับ รับ damage นะครับ อ่ะ หัวใจนี่ก็ damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับ เค้กนะครับ อันนี้ก็เป็น bunny นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ผมมีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกาชานะครับ ที่ผมได้มา ของ craft เนี่ยมีน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นของกาชานะครับ ผมสุ่มได้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ผีตัวนี้ก็ damage สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่องไก่นะครับ ได้รับ damage เนาะ อ่ะ อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ lollipop นะ หมวกนี้ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมานะ อันนี้ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ตั้งรับ ตั้งรับ อ่ะ อันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ทุกธาตุนะครับ ถ้ามีออเล้งนี่คือทุกเผ่าพันธุ์นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ อันนี้ครับ อันนี้เลย ribbon ตัวนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ reduct เราจะไม่พูดถึงนะ เราจะพูด damage นะครับ นี่ อันนี้ สามเปอร์เซ็นต์ นะ นี่อีก สาม อันนี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Get King Arthur นะครับ แว่นนี้ครับ reduct อ่ะ นี่ก็ reduct อ่ะ นี่ damage reduct เหมือนกันเลย นี่ครับ Get Sakura West นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้กาชานะครับ อันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกเผ่าพันธุ์นะครับ นี่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Skeleton iPad นะครับ อันนี้ตั้งรับนะครับ หมวกนี้ครับ damage หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Copper Cloud อันนี้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น Reduct นะ อันนี้ skill นะครับ อันนี้ Reduct นะครับ เราจะไม่พูดถึงนะครับ นี่ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมวกกิจกรรม วันตรุษจีนนะครับ อันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมสีทอง อันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ นี่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หักเพียวโกไอลิงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ หมวกแก๊ปนี่ก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ reduct นะ แต่ถ้าเกิดตีนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะ เบ็ดเสร็จนะครับ พวกของ craft เนี่ยก็จะได้เยอะเหมือนกันนะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็สามารถกดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ ตรง stat เรานะ ว่ามันได้เท่าไหร่แล้วนะ อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้เน้นไปทาง Demi Human นะ แต่ว่ามาแนะนำให้ดูนะครับ เพราะว่ามีน้องๆถามมานะครับ คือผมอาจจะเน้นใส่อาวุธที่มันเพิ่ม เอ ที เค นะ อย่างคลิป เอ ที เค จะมีนะครับ แต่พวกกึ่งมนุษย์ผมไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำ เพราะผมไม่ค่อยได้เข้า พี วี พี เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ทำมาให้ดูคร่าวๆนะครับผม เราก็มาเช็คตรงนี้ได้เนาะ เนี่ยมันจะมีอยู่นะครับ ทั้งล่างนี่แหละ แถวๆ ต้องมาเลื่อนดูเอานะฮะ เนี่ย อันนี้จะเป็นพวก Agi Demi Human นะครับ นะ Damage Demi Human นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะ เรามาดูแถวๆนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็น Reduction อันนี้จะเป็น Damage Size นะครับ อ่ะ ก็มาไล่ดูเอานะครับ อ่ะ โอเคนะผม ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะ ถ้าเกิดใครมีอะไรนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์แนะนำมาบอกกันได้นะครับผม ก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ